มาถวายซอง วางผ้าไตรแล้วก็ถวายซองกลุ่มนี้มากลุ่มแม่บ้านกลุ่มคณะกูกลุ่ม อุ้ยนะ ก็ไม่ทราบว่าเขาใช้ซองไอ้เขาได้ไอ้ใส่ซองใช้ซอง กี่บาทกี่ตังค์เราก็ไม่ทราบนะเราก็ไม่รู้เลยถ้าซองละ100นี่ก็พระก็คงจะรวยนะ ฮะ เหรอโอ้ยใช่หรือลูกระดับผอ.ไม่มีหรอกซองละ50 บาทนั่น เหรอ ซอง50 บาทเลยก็ได้เยอะอยู่นะคนเป็นร้อยร้อยซอง องค์ละ100 ซององค์ละ50 ซองเฮ้ยเยอะอยู่ก็เห็นย่ามใหญ่ๆเนาะมีหน้ามีเราคิดเราก็มองอยู่นะไปเข้าไปในบ้านวันนั้นนะเอ๊ะทำไมพระจะเอาย่ามใหญ่มาแท้วะ เราก็ มองอยู่นะว่าที่เขาสวดอภิธรรมนะที่ไหนย่ามใหญ่อ๋อเนาะเอาผ้าวางปั๊บก็กองคนอื่นทึกนี่ไม่ล่ะไอ้ย่ามเล็กมันจะเอาใส่ได้ยังไงหมุนหมุนแล้วก็ยัดใส่ย่ามโอ้เป็นอย่างนี้แบบนี้เองเนาะย่ามกันนี่ก็เสมอกันเลยนะย่ามใหญ่นี่พระย่ามใหญ่ มีหน้าไหนเข้าใจได้แต่พระย่ามใหญ่นี่ระวังนะลูกนะมันต้องมาอย่างนี้แน่นอนไม่สงสัย <laughs> เป็นงานต่างๆนี่เดี๋ยวก็มางาน19 มิถุนายนปีนั่นน่ะเห็นย่ามใหญ่ๆนั่นน่ะพายไปบิณฑบาตอ๋อ เป็นอย่างนั้นได้ไปวัดหลวงตาบัวเรานี่ ไม่ใช่ย่ามนะ ถุงบาทใหญ่ๆนั่นแหละ ปิดข้างล่างก็รูดจิ๊บอย่างดีโอ้พายก็ได้เต็มยัดเต็มยัดเต็มโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ นั่นแหละเพราะการหลวงตาเรานี่ ลงทานเท่าไหร่ล่ะนั่นน่ะ 2,000 3,000 ลงทาน ลองคิดดูดิ งานหลวงตาบัวเรานั่น เราก็อยู่นั่น โอ้ยเราช่วยจนเราป่วยนั่นนะ เราก็ว่าพระป่าไง ครั้งแรก ออกงานกับพ่อแม่ครูอาจารย์ใช่ไหมล่ะตากแดด แล้วก็มาฉันน้ำเย็น เขาเราอยู่ในแดดอยู่ในฝนอยู่ในลมตลอดเราไม่ได้เป็นนะเพราะเราไม่ได้ฉันน้ำเย็นสักที เราจะบาอยู่เขานี่ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันเข้ากันที่ออกทางงานแดดกลับมาฉันน้ำเย็น เราพระป่าไม่เคยเจอไอ้นั่นนะไม่เคยเจอไอ้ อะไรล่ะเนยปั่นใส่น้ำแดงนี่ ว้ายเขาซัดถ้วยหนึ่งแล้วซัด3 ถ้วย <laughs> เอามาป่วยการนั่นเลย <laughs> การหลวงตาบัวตั้งจากนั้นจนถึงกลับไปไม่แตะอีกเลยนะงานหลวงตาบัวนะกลับไปไม่แตะอีกเลยไอ้ปั่นน้ำแดงนั่นแหละ มันก็เหนื่อยเนาะมันแดดนี่ปีนั้นน่ะแดดอุ้ยแดดมากนะฝนก็ตกไปบ่อยนี่แหละ ปีหลวงตาบัวละขัน จะเข้าสู่มหาปรินิพพานนั่นแหละ นั่นแหละเราเป็นบุญเรานะ นั่นแหละเป็นบุญจริงๆนะ ไม่คิดว่าจะเป็นบุญเราที่เราได้กลับมาลงมาจากภาคเหนือ แล้วได้ เข้าร่วมงาน ของพ่อแม่ครูอาจารย์ถึงจะเป็นงานที่ ละขันก็เป็นงานที่เราพร้อมทุกสิ่งอย่าง นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันเฮ้ยเราไปด้วยความเคารพนี่ผ้าผืนเดียวเองเนาะ นี่ผ้าผืนหนึ่งพ่อก็ใช้อยู่นั่นพ่อใช้เป็นผ้าปูนอนตลอดนะ ผ้าผืนหนึ่งก็มีผ้าอยู่อังจะเปื่อยหมดแล้ว เปื่อยหมดแล้วอังจะนั้นเปื่อยหมดมันฝังอยู่นี่ พอจำได้อยู่ท่านั้นสมัยก่อนมันเป็นบ่อตรงนี้นะสิ่งของสมัยก่อนเนี่ยฝังอยู่นี่นะ พวกอังจะพวกอะไรนี่ฝังที่ตรงนี้แหละที่ตรงลุ่ม นั่นนะตอนที่หลังแล้วก็เราเอาดินมาถมไว้นะ พวกอังจะพวกอะไรเก่าๆที่พอใช้แล้ว ตอนนั้นมันก็รกนี่ตรงนี้นะตอนนั้นก็รกหมดนี่ใช่ไหม บางที่ล้างบาตรมันก็มีไม้ ไอ้เล็กๆอันหนึ่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เดินรอบไปนั่นแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เป็นที่มันไม่ได้ที่รับจบนะเป็นนี่เป็นที่ยอมผ้านะนี่ <laughs> ที่ตรงรับจบที่เป็นที่ยอมผ้านะ นั่นแหละแล้วก็ฝังตรงนั้นมันก็รกหมดนะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ ที่มาอยู่ใหม่ๆนั่นนะแล้วก็ฝังรวมกันตรงนั้นนะก็บอกไอโอนี่แหละมันเป็นคนพิจารณาดินให้แล้วก็ฝัง นั่นนะแล้วก็เลยเหลือผ้า อยู่ผืนหนึ่ง ที่ยังไม่ใช้นั่นแหละผ้าผืนเดียวนั่นแหละ ไปกราบหลวงตาบทนั่งร้องไห้อยู่ที่สรีระสังขารพระแม่ครูอาจารย์เขาลงมาจากศาลาพอดี เราก็ไปทันพอดีนี่นั่นรดน้ำศพน้ำอะไรเขาก็ว่าไปตามปฏิภาษาเขานั่นแหละ เราก็นั่งอยู่นั่น ก็แบกกันลงมาแล้วก็เข้าไปทันพอดี โอ้ ลูกมีแค่นี้แหละว่า <laughs> ที่ผ้าผืนเดียวแม่นี่มาทำบุญให้กับเขาจะอ้วนนั่นแหละ แล้วก็ใช้ผืนหนึ่งเพราะเราไม่มีผ้า ใช้ผ้าสบงนี่แหละผ้าสบงนี่แหละเรามาปูนอนจนถึงปัจจุบันก็ผ้าชุดนั่นแหละ นั่นแหละผ้ายอมนะเป็นผ้าฝ้ายยอมเรามายอมแม่ก็ยอมมา ยอมมาจากกันแหละแต่พิจารณามาแล้วก็มายอมนั่นแหละเป็นผ้าฝ้ายผืนหนึ่งเราอยู่ข้างใน นั่นแหละแต่มันยุ่ยหมดแล้ว ผืนหนึ่งเป็นบุญเพราะไม่มีอะไรเดี๋ยววัดเราใช่ไหมล่ะเป็นบุญกับหลวงตาบัวจากนั้นเดี๋ยวนี้ล้น ล้นเลยนะ ไม่คิดว่าอานิสงส์เล็กๆน้อยๆแต่ใจเป็นบุญเป็นกุศลที่สมบูรณ์บริบูรณ์จะทำให้อานิสงส์นี้สำเร็จผลในปัจจุบัน เรามีอยู่มีฉันมีอะไรที่สบายทุกวันนี้เพราะ บุญจากองค์หลวงตาบัว เราแน่ใจขนาดนั้นนะ นั่นพอระลึกไประลึกไปก็นั่งเทศอยู่ก็ระลึกถึงท่านตลอดตลอดมันก็ท่านนั้นนั่งเป็นกำลังใจกำลังใจเราตลอดเราเป็นอย่างนั้นนะนิสัยเรานะถ้าเคารพแล้วนี่มันสุดโต่งสุดโต่งนะใครจะว่าไงเราไม่เข้าไปก้าวก่าย มีคอมเมนต์ว่าเรานี่เอาพ่อแม่ครูอาจารย์เอาหลวงตาบัวหาอยู่หากินเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายระวังทั้งหมดนะเพราะความเคารพนี่อย่างนั้นเราก็เอาพระพุทธเจ้าหาอยู่หากินที่ใช่ไหมล่ะ ถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกเราไม่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลเลย ไม่มีความเคารพในครูในบาเลย นี่เรื่องของเรื่องมันอย่างนั้นเราก็เอาศาสนาหากินที่ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสอย่างนั้น นั่นน่ะเราเคารพนี่ใช่ไหมล่ะ เราเคารพเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ พระองค์ตรัสไว้ที่ถูกต้องดีงามเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องการ เข้าทำฌานทำญาณได้ขึ้นสู่พรหมโลกอารูปประพรหมก็บัญญัติได้หมดนี่ นั่นแหละตัดสินปัญหาได้ก็เข้าสู่โลกุตตระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ แล้วก็เอาหลักคำธรรมะคำสอนของพระเจ้ามาเทศน์แล้วจะเอาอะไรมาเทศอ่ะ นั่นแล้วจะเอาเราจะพูดอะไรล่ะเอาเปรตเอาผีทางไหนมาเทศล่ะใช่ไหมล่ะ เราเทศเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงเรื่องปกติ ในอนุปุพพิกถาห้า ถ้าไม่เทศอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ เพราะงานนี้เป็นงานแบบนั้น การเทศจึงออกแบบนั้น เล็กน้อยเทศให้เขาฟังพอหอมปากหอมคอเขาจะเข้าใจไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าไปเข้าไก่นะลูกนะ นั่นแหละลูกเราก็พร้อม ทางด้านไล่สดก็พร้อมพอดีจะปั่นอยู่พอดีนั่นก็เลยได้ภาพตัวนั้นพอ เขาเรียกว่าอะไร พอเป็นแบบอย่างเป็นแบบแผนเป็นงานแรก ที่เป็นงานชาปนกิจ ของลูกศิษย์ลูกหาและเป็นงานแรกที่ปลอดสุราปลอดเครื่องมึนเมาต่างๆและเป็นงานแรกที่ผู้เข้าไปในวัดวารามมีระเบียบที่สุดเลย นั่นแหละนั่งเก้าอี้ปกติให้เหมือนทางบ้านเรานะ เห็นบ้านเราบ้านคำตนาบ้านหัวนาคำไปวันเวลาไหนก็เป็นไงล่ะก็รู้สึกนะยิ่งบ้านคำตนานี่ไปแล้วโอ้ยงาน ของแม่จิตงานของแม่แหลมเนี่ยโอ้มันเป็นยังไงล่ะความรู้สึกนะ มันเขาจะพูดถึงบ้านเราก็ว่าอะไร มัน ภาษานะ ภาษานะ ไม่ได้ว่าใครนะภาษาเขาเรียกว่าอะไรมันบ้านนอกเกินไปแล้วนะ อันที่จริงน่าจะเป็นระเบียบ แบบแผนอะไรที่มันดีหน่อย เราใช้คำนี้แหละ มันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะจัดงานขึ้น มันไม่เป็นระเบียบคำว่าระเบียบตัวนี้หลวงปู่หมายถึงความพร้อมไง แต่ว่ามันไปยืดเยื้อในการวางผ้าบังสกุลในการวางเงินนู่น ยาวไปเฉยๆอันนี้ก็เพ่นผ้าเดินโอ้ยนั่นแหละ เราไป ถ้าพูดตามภาษาธรรมจริงๆนะเพราะไม่อยากไปร่วมงานอย่างนั้นนะ ถ้างานเหมือนเมื่อวานนี้ มองดูเป็นระเบียบนะ มีนั่งเก้าอี้นั่ง เป็นระเบียบเป็นชุดชุดใครมาจากไหนก็เป็นเนี่ยชุดทางด้านนี้ชุดข้าราชการชุดทางด้านนี้มาจากภาคเหนือชุดของเราก็อยู่ตรงนี้เป็นชุดของเราทางด้านนี้เป็นพระอยู่ก็จัดเป็นระเบียบดีนะ ไม่มีคำว่าละเกะละกะหักแมนวัดนั้น ทางด้านนี้น้ำท่วมหมดห้องน้ำไม่ดีก็ถามเสียดายเนาะ น่าจะทำห้องน้ำดีๆหน่อยยาวเหยียดไปตรงนั้น น่าจะมีเจ้าภาพนะ พอพระก็ไม่มากอะแต่เมรุก็ใช้ได้อยู่นะ นี่ความสะอาดสะอ้านตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่หมดอยู่นะลูกนะเพราะเราไปตั้งแต่วันนั้นอ่ะวันอาทิตย์แล้วนี่ใช่ไหมล่ะเราก็จอดรถแล้วก็ไปด้อมๆมองๆแต่ทางหลังนี้น้ำท่วมมัน น้ำท่วมหมดนะที่ตรงนี้เนี่ยศาลาทางด้านหลังห้องน้ำก็น้ำท่วมไม่ถึงหรอกแต่ว่าน้ำท่วมลงไปตรงนั้นหมด ห้องน้ำก็เลยเป็นห้องน้ำ <laughs> อย่างที่ลูกเห็นแล้ว น่าจะมีเจ้าภาพนะ ทำห้องน้ำดีๆหน่อย ทีนี้เสียที่ห้องน้ำทุกอย่างก็ใช้ได้หมดนะ เดี๋ยวห้องน้ำตรงด้านนี้เราเข้าไปโอ้เราไปมองดู มันไม่ดีเท่าไหร่เพราะงานอย่างนี้มันก็ต้องมีห้องน้ำอย่างต่ำต้อง20ห้อง นั่นแหละจัดเป็นระเบียบเป็นแบบแผนยาวไปและก็อยู่ที่ตรงนั้นพอดีทางด้านนี้ทางด้านนั้นโอ้ย มันจะเป็นระเบียบกว่านี้อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ได้ เราก็ไปไม่ตาเราไปอยู่นะฉะนั้นเขาเข้าท่าอยู่นะ และเป็นหรือว่างานไม่มี ของมึนเมาสาธุนะลูกนี่จะเห็นแบบนี้ เอามาทำไม นั่นแหละแล้วของมึนเมาเอามาทำไม แล้วทำไมไม่จริงไม่จัดงานบุญกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นั่นพ่อขึ้นธรรมะพ่อก็ถามก่อนงานนี้มีของมึนเมาไหม ผมไม่มีครับ เพราะว่าแม่สั่งไว้แล้วบารมีของแม่ไม่มีใครกล้าโอ้ เราปั๊บเลยนะพร้อมเลยเรานะ พร้อมประกาศเลยขึ้นอารัมภบทเลยได้เลยตอนนั้น ไม่งั้น พ่อจะไม่ยอมนะพ่อจะไม่ให้ศีลนะ ไม่ให้ศีลได้ฟังกันละไม่ยอมแล้วพ่อไม่ให้ละ แล้วก็จะ ขึ้นไปเลยลำพบทไปเลยอันนี้นะเขาถามก่อนนะ เพื่อความสบายใจทุกส่วน ทีนี้วิญญาณแม่สมปองแม่ไปด้วย ถ้าไปนะแม่ก็จะได้สาธุแล้วก็ดีนะแม่สมปองนะ จัดงานเป็นระเบียบที่สุด สง่างามที่สุด เป็นบุญเป็นกุศลที่สุดเพราะไม่มีของมึนเมา หากแม้นมีอะไรก็ตามประเพณีเขาก็ไม่ได้ว่าเป็นปกตินะครูบาอาจารย์ก็ดี ก็เคารพเอาต่างฝ่ายก็ต่างเคารพกันมาจากภาคเหนือก็ท่านก็ดีท่านก็เข้ามากราบเรากลุ่มนั้นก็เข้ามากราบเราก็ดี ดีทุกรูปนะเนี่ยก็สาธุด้วยนะนี่คือเข้ากันได้เพิ่งอย่าเลือกนะลูกนะอย่าเลือกนิกายนั้นอย่าเลือกนิกายนี้ขอให้เป็นคนดีเป็นพระดี นิกายไหน นิกายอะไรล่ะธรรมยุตนิกายมหานิกาย ก็มีพ่อ คนเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้า ต่างฝ่ายต่างเคารพพระพุทธเจ้าก็คืออยู่ในธรรมอยู่ในวินัย สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันทั้งฝ่ายคันธธุระและวิปัสสนาธุระงามที่สุดนะลูกสง่างาม พ่ออยากเห็นสองนิกายนี้รวมกันเอาธรรมเอาวินัยหากแม้นไม่ได้หมดก็ขอให้สง่างาม แต่ของเรานี่เก็บความไม่หมดแล้ว เราจะเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับพระพุทธศาสนา ถ้าใครไม่ทำเราจะทำไม่มีหมู่ไม่มีคณะทำเราจะทำหมู่คณะไม่กล้าพูดเราจะพูด นี่หลวงปู่จะเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้สนใจนี่ เรื่องของใครเรื่องของมันเรื่องของเราจะทำดีจนวาระสุดท้าย ดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ดีตามความรู้สึกนึกคิดที่เลวๆซ้ำๆที่เป็นสังขารขันธ์ของตัวเองจะไม่มี หลักธรรมหลักวินัยเป็นยังไงพระเจ้าสอนยังไงตามนั้นตามนั้นตามนั้น นี่เราจะกราบขอขมาครูบาอาจารย์ไงพอเราจะเทศปั๊บอะไรเราก็กราบขอขมาครูบาอาจารย์นะขอขมาครูบาอาจารย์นะที่นั่งเต็มอยู่นี่นะผมไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะนี่ก็คือได้รู้ได้เห็นมาแบบนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ ไปเที่ยวนรกขุมนั้นนะก็นรกขุมนั้นเขาก็บอกนี่ เขาเทวดาพาไปนี่ใช่ไหมล่ะนี่เป็นฆราวาสนู่น นรกเนี่ยก็มีแต่พระนะนี่พระจับจ่ายใช้เงินใช้ทอง พระ กินเหล้าเมาสุราพระเทศเลเทศเสียงพระขุดดินดายากเขาก็พูดให้ฟังกันว่าไงล่ะ เราก็พูดตามความเป็นจริงนั่นน่ะเราจะผิดเพี้ยนไม่ได้แต่วันเมื่อวานเราไม่พูดเรื่องนี้ เราไม่พูดถึงไปว่าพระจับจ่ายใช้เงินใช้ทองเราก็ไว้หน้าหมู่อยู่นี่ ใช่ไหมล่ะ เราก็ไม่ได้ไปพูดไปถึงว่าพระขุดดินดาหญ้า แล้วก็เพียงแต่ว่าพระกินข้าวแรง <laughs> เราก็พูดแค่นั้นเองอ่ะเราก็ไม่พูดอ่ะพระไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัยเรื่องอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่เราก็ไว้หน้าหมู่อยู่นี่นั่น พระเทศเลเทศเสียง เราไปเทศอย่างนั้นเราก็ไม่พูดอ่ะแล้วก็เอาไว้หน้าหมู่อยู่นั่นน่ะเราจะว่ายังไงเราก็ให้เกียรติหมู่อยู่นั่นน่ะแล้วก็พูดแค่เพียงเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองก็คือจบตรงนั้นน่ะแล้วแต่ใครจะคิด ถ้าใครคิดได้ดีผู้นั้นก็ได้ดีนะลูกนะ ขนาดเราไหว้หน้าหมู่ขนาดนั้นนะเราไม่พูดหมดนะลูกก็เห็นนี่พ่อไม่ได้พูดเรื่องอื่นนะ ไม่ได้พูดว่าพระเนี่ยไอ้จับใจใช้เงินใช้ทอง พระขุดดินดายาเราก็รู้อยู่ว่าเขาทำอย่างนั้นมันมาเนี่ย ใช่ไหมล่ะเราก็ไว้หน้าเขาอยู่แล้วก็เพียงพูดเป็นกลางๆว่าพระกินข้าวตลอดเวลากินข้าวแรงพระกินลาบเลือดแล้วก็พูดไปแค่นั้นเอง ถ้าก็รู้ว่าเขากินอยู่ นั่นแหละแต่พวกแกนี้ก็คือพอแล้วเดี๋ยวนี้มันไปแทงใจดำหมู่อีก <laughs> เราเข้าใจยังเราก็รู้นี่เพราะเขาก็กินตลอดเวลานี่ก็เห็นไหมล่ะแถวไหนเขาก็กินหมดนี่แถวบ้านหัวระคำนี่นะซกเล็กก้อยกุ้งก้อยปลาจิวลาบเลือดอุ้ยสดกู้กู้มีงานใหญ่ก็โน่นเลยต้วงตีสองตีสามซกเล็กไปให้ครูบาอาจารย์แล้วกระทิงแดงเปิดฝาแล้ว ไม่ในประเพณี ถ้าเราพูดไปมากมันก็ไม่ดีลูกมันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันเราพอดีพองามแล้วแต่จะคิด จะไปไหนก็ไปทั้งพระด้วยทั้งอุบาสิกาด้วยคือจะจมในนรกขุมไหนก็พากันไปซะ แน่ใจตายใจไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นสวรรค์หรอก ที่เราก็เทศเป็นกลางๆพูดถึงศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเราพูดถึงทานเราก็พูดตามหลักพระธรรมพระวินัย ในพระไตรปิฎกใช่ไหมล่ะนั่นก็ทานที่สามารถส่งผลส่งบุญส่งกุศลถึงคนที่ตายไปแล้วได้ มันก็มีในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย หนึ่งทานนั้นตกลงท่ามกลางผู้มีศีลบริสุทธิ์สองเจตนาให้ถูกชื่ออะไรตายเพื่ออะไรสามวิญญาณดวงนั้นยังไม่ไปเกิดคอยรับบุญอยู่ สามทางเมื่อไหร่ ก็ถือว่าสำเร็จด้วยบุญคือรับกันขนาดนั้นเดี๋ยวนั้น นั่นถ้าพระศีลบริสุทธิ์ เจตนาไม่ถูกก็ไม่ได้รับอีก ศีลบริสุทธิ์เจตนาถูกแต่วิญญาณไปเกิดแล้ววิญญาณไม่สนใจก็ไม่ได้รับอีก พระเจ้าให้พวกเราทำเองดีกว่าทุกเข้าใจไหมถ้าเราทำเองแล้วบุญกุศลนั้นก็เป็นของเราเหมือนแม่สมปองลุงพล บุญกุศลทำแล้วไม่จำเป็นต้องทำให้แม่สมปองเลย พอแล้วนี่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว วันปวารณาออกพรรษาก็จะจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิขึ้นสู่เทวโลกทันทีทันที แต่เราก็จะส่งก่อนนะส่งก่อนเวียนเทียน ส่งก่อนเรียบร้อยอ้าวขอสาธุการกับแม่ แม่ก็จะปั๊บขึ้นไปเลยนะ หรือจะส่งช่วงเช้าให้พิจารณาดูก่อน อาจจะส่งช่วงเช้า พอส่งช่วงเช้านี่แม่ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปปั๊บแล้วก็กลับลงมาใหม่ นั่นนะ เวียนเทียนแล้วฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนแล้วก็ขึ้นไปใหม่ คือจะขึ้นไปปั๊บมันขนาดนั้นขณะจิตเดียวนี่ นั่นไม่ได้ไปว่าต้องเหมารถเหมาอะไร <laughs> ไปอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ได้อันนี้นะลูกนะขณะจิตเดียวถึงแล้ว นี่นะ ถึงไหนล่ะ ถึงสถานที่ที่เรียกว่าสุคติภูมิ ขณะจิตเดียวก็ถึงแล้วสถานที่ที่เป็นทุกขติเหมือนกัน นั่นแหละถ้าทำบาปอกุศลไม่มาก็ขณะจิตเดียวเหมือนกันนะ นั่นทิพย์ที่เป็นสุขติทิพย์ที่เป็นทุกขติจะสมบูรณ์บริบูรณ์นะนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยหน่อย ถึงเป็นงานแรกของพวกเรา แต่ก็เป็นงาน ครอบครัวเรานะลูกนะแม่สมปองลุงผลนั้นถือว่าเป็นครอบครัวของวัดป่าห้วยรินมาก็10 กว่าปีแล้วที่เราสู้ทุกข์สู้ยากร่วมกันเวลาคนหนึ่งจากไปก็สมควรไปดูแลกัน แต่งานนี้ เป็นงาน เขาเรียกว่าที่ดีที่สุด ไม่มีเหล้าไม่มีของมึนเมาเป็นงานที่มีระเบียบงานหนึ่ง สมควรที่จะนำงานของแม่สมปองมาเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราที่เป็นชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยริน ให้ลูกได้พิจารณาไตร่ตรองและนำแบบอย่างนี้มาใช้กับกลุ่มของเราต่อไปต่อไปลูกก็จะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอโมทนาลูกสาธุ ลูก แต่ในเมื่อวานนี้เนาะ คง อย่าว่าคำตนาเลยลูกนี่แม้แต่ที่หัวนาคำก็ทำไม่ได้ นี่นะ เพราะนั้นที่เราทำได้ก็คือ เราเอาสรีระสังขารพ่อใหญ่หนูมาไว้ที่วัด แต่ในบ้านเมาเลยนี่ นั่นน่ะ ในบ้านเมาเนี่ย อาจารย์ก็พูดให้ฟังเขาก็มาขอกินเราไม่รู้จะพูดยังไงหลวงปู่ก็ซื้อเหล้าเขากินเท่าเขา <laughs> แต่ว่าสรีระสังขารศพของพ่อหนูอยู่ที่วัดเรา นั่นน่ะเราก็พิจารณาแต่ทองแล้วก็บอกแม่นีตรงๆนะ แม่นี่ ถ้าแม่เสียวันไหนนี่พ่อไม่เอาเข้าวัดนะพ่อพิจารณาแต่ทองดูแล้ว นั่นนะ พอเห็นตั้งแต่ของพ่อหนูแล้ว มันจะเป็นขี้ปากขี้อันนี้ของ ญาติที่เป็นของญาติแม่หนูพ่อหนูแม่นี เขาขี้เกียจเราเลยว่างั้นนะ ขี้เกียจปิดหูเราว่างั้นเห็นไหมมาว่าเรา ศพเอามาว่าอย่างนี้อนาถาว่าเราโอ้ยขนาดนี้เราจัดไม่ใช่ธรรมดาคนเราก็เต็มทุกวัน นั่นแหละ ถ้าฟังเราจำไม่เคยลืมนะลูกนะ ร้องไห้ก็อื้นอยู่นี่แหละ แล้วมาช่วยรายงานพ่อหญิงหนูไหมล่ะ นั่นแหละ ทำไมจึงไม่มาจัดงานร่วมกันเราว่างั้นน่ะ ดูที่ประดับผ้าประดับผ้าประดับอันนี้ที่กางเต็นท์กับอะไรร่วมกันที่เราว่างั้นน่ะ นั่นอันนี้มาพูดอะไรนี่ไปใส่ไล่ป้ายสีคนนั้นคนนี้ก็เราก็เอาศพมาในช่วงกลางคืนใช่ไหมล่ะ เอาศพพ่อหนูมาช่วงกลางคืน เรามาวางไว้เรายังไม่ทำอะไรเลย ใช่ไหมล่ะ มาล้อข่มล้อค่ายว่าศพอนาถามันว่าอีหานั่นใช้คำนี้เลยนะ <laughs> มันถึงใจดีนั่นน่ะ เราเกลียดมันตั้งแต่วันนั้นนะ จนถึงวันนี้นะเราไม่เคยลืมนะพระไม่เคยลืมนะ อย่าบอกเขาว่าเป็นพ่อเป็นพระที่ลืมง่ายโอ้ยไม่มีทางอะ โอ้ยเราทำด้วยความเคารพเราทำด้วยใจเป็นบุญเป็นกุศล แม่ทุกคนก็ทำด้วยความเคารพพ่อใหญ่หนูเนาะก็ต่างไปก็ต่างเอาจริงเอาจังช่วยกันแต่เป็นพูดอย่างนั้นดูที่มันน่าเกลียดไหมล่ะ แล้วมันมาช่วยอะไรไหมล่ะ ไม่เห็นเลย เงินทองก็มาจะกี่ตังค์ล่ะไม่เห็นมาจากบาท หรือมีจะไปไว้ตรงนั้นก็ไม่กี่บาทหรอก ของเราดูที่ มีอะไรก็ให้ทั้งนั้น โอ้ อันนี้ไม่พอนะ พอเอานี้ไปใช้ พอกลับไปว่าเอาโรงเย็นไปใช้ ซัดเราอีกแล้ว วัดป่าห้วยรินเอาไป โลงเสียเลยว่าโอ้นั่น โอ้ยมันยังไงมันก็เตือนใจเราไม่ใช่แล้ว นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันโอ้ยบอกแม่นี่แล้ว แม่นี่ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะถ้าแม่นี่เสียนี่ พ่อไม่เอามานะแต่พ่อจะมาทำเจธาตุไว้ข้างๆกันนั่นแหละก็ทำคู่กันนั่นแหละแต่ว่าไม่เอาศพเข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> มันยุ่งเหยิงวุ่นวายปวดหัวว่าโอ้ไม่เป็นไรแล้วแต่หลวงปู่ว่า เชื่อหลวงปู่หมดหลวงปู่พูดอะไรก็ฟังตามนั้นแหละว่าก็สาธุ นี่แหละมันปีนั่นแหละ ไม่เคยลืมนะพ่อนี่นิสัยพ่อนี่เป็นนิสัยที่โอ้ยถ้าได้ฝังลึกในหัวใจแล้วลืมไม่ได้หรอกเรานี่เป็นอย่างนั้น
มันยังอีกเนาะ
ฮะเขียนผิดอีกแล้ว มีเขียนผิดเขียนถูกก็นั่นนะ เนี่ยบางกันตนาเนี่ย ที่เรา ถ้าไปเนี่ยของกลุ่มของเราตายนี่ก็ดังที่เห็นนั่นแหละเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราเฝ้าหนีเลยเฮา ไม่ได้หรอกกำแก้ว ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้ยรีบหนีสวดมนต์แล้วก็หนีรีบหนีแล้วไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วไปอย่างนั้นแหละไปกับไปเฉพาะพวกเรานี่แหละรีบเผารีบหนีอย่าไปยุ่งเอาอย่างนั้นนะลูกเนี่ย ก็ได้แค่นั้นละ เพราะหมู่บ้านไม่มีระเบียบอะไร นั่นน่ะ แต่นั่นเนี่ยได้ผอ.นะลูกนะเขาพ่อปอหมดเลยเพราะว่าเป็นตระกูลที่คนเคารพ ของเรามันพอกันนี่ ใช่ไหมล่ะจะฝึกฝนอบรมนิสัยเป็นผู้ดีหน่อยมันกลับไม่เป็นอ่ะ ไอ้กุ้ยยังไงก็ไอ้กุ้ยเท่าเก่ามันนั่นแหละ ให้จัดระเบียบเรียบร้อยหน่อยก็จะมายุ่ง หมู่บ้านผมเคยทำมาอย่างนี้ป่ะ <laughs> ก็จะพูดยังไงเพราะว่าเราจะทำถนนให้เขานี่แหละ เขาไม่ยอม เอาไอ้รถ แมคโฮเล็กๆมา เหยียบมา ชนเสาเราจนพังหมดนั่นแหละนั่นที่ลูกเห็นมาตั้งนั้นแหละ บอกลูกนะเขาเที่ยวได้เราก็เที่ยวได้ ถ้ารถเราเข้าไม่ได้จริงๆเราจะไปบ้านพ่อหนูนี่วะ หรือเอาไว้บ้านลูกเขานี่บ้านเจ้าโจทย์นี่วะก็คือจบตรงนั้น นั่น มันไม่ได้ยากนี่ลูกรถเราก็มาไม่ได้ก็เอารถไว้นั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะกลางเตียงกลางอะไรแล้วก็เอารถไปจอดตรงนั้นมันก็จบตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะไม่มีอะไรยุ่งยากนะลูกนะพอทำแล้ว มันเป็นบาปแทน <laughs> ลูกเข้าใจไหม <laughs> โอ้ได้ยินคำนั้นคำนี้ อันนี้ถูกแล้วนะ ใคร อ๋อมันก็ผิดที่เนาะ ถวาย1,000 บาทเขียน10,000 บาทนี่มันก็ผิด
ลบไปเขาเลย
โอ้ได้เลยก็
ในนี่มันเขียนมา10,000เจ้าค่ะ
ฮะ
แต่ในใบในหน้าเฟซเรา
โอ้ เขียนมา10,000
ค่ะลูกก็เลยเข้าไปเช็คดูที่
เออ
เจอเขียน
เออ
ถ้าเขาไปคงจะเขียนผิดเหมือนเรา
เขาก็เขียนผิดเหมือนเรา
เจ้าค่ะ
นี่แหละมันว่า
ตำรวจคงจะตาลายเจ้าค่ะ
นี่แหละเราไปนั่นนะ เราไปไอ้มอบปัจจัยให้ หลวงปู่ไอ้หลวงปู่ผมปีนั้นอย่างนี้แหละ เงิน10,000 10,500 บาท เขียน50,100 บาท พอจะแต่ว่าหาหมื่นจังไดผมบ่ลงตู้ มันหมื่น <laughs> เราก็มันก็แล้วไปตัวนะเพราะว่ามันไปแล้วเนี่ย ก็ให้ท่านอ่านก็เขียนให้ท่านอ่านไงผู้เฒ่าก็อ่านนั่นน่ะ เราจำได้อยู่50,100 บาทที่จริง10,500 บาท มัน <laughs> ผู้เฒ่าก็อ่านเนี่ยพ่อก็นั่งอยู่นั่นน่ะพ่อก็สะดุดอยู่นะก็ว่าจะ ขอโอกาสว่าแม่ครูอาจารย์ ไม่ใช่50,000พ่อจะว่าแต่ท่านอ่านแล้ว พวกนี้ก็มาแปลเป็นหวยเฉยหวยก็เลยออกจริงๆ <laughs> เอาขำจนท้องกดท้องแข็งแต่ที่เจนาผู้เฒ่าตั้งใจพูดเฉยๆหรอกไม่ว่านะ ผู้เฒ่านั้น <laughs> อีแผลเราก็ฟังอยู่นั่นเข้ามาพ่อนี่ว่าเดี๋ยวเราก็นั่งติดกับท่านอยู่แล้วเราก็ว่าจะหลวงปู่ไม่ใช่ว่าจะว่าแต่คนเขียนยังเขียนอย่างนั้นจริงแต่ก็อ่านตามนั้น ก็แล้วไปละอันนี้นายจันแดง ชัยเชษฐ์ น้อมถวายปัจจัยองค์หลวงปู่เป็นจำนวนปัจจัย 1,000 บาท บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วแต่การครั้งก่อนๆและครั้งนี้ขออุทิศบุญให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ และสรรพสัตว์น้อยใหญ่เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ ลูกนายจันแดง น้อมกราบด้วยความเคารพ เป็นอย่างยิ่งครับผม ขอโมทนากับลูกที่ชื่อว่านายจันแดงชัยเชษฐ์ด้วยขอโมทนากับบุญลูกนะขอโมทนาลูกสาธุ รับพรลูกรับพร มันก็เขียนผิดบ้าง แต่เขียนเยอะนี่เขาไม่ว่าหรอกนะแต่ต้น <laughs> ถวาย1,100เขียน500นี่มีซุบซิบอยู่นะแต่ว่าถวาย1,100เขียน10,000นี่ไม่ว่านะ <laughs> พอใจพอใจก็จะว่านะ <laughs> รับพรลูกรับพร รับพร สาธุนะวิญญาณ ทุกดวงนะที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยรายนามรายชื่อที่ญาติมาทำบุญนะสาธุการอนุโมทนาบุญ สตุยะทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา วิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังกาเลดดันติสัพปัญญาวดัญโยวิธรรมจรากาเลนะดินนังอริเยสุโอจุปุเตสุตาดิสุวิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาหุนติดากินาเยตัตถะอนุโมดันติวยาวจังกรุนติวานาเตนะดาคินาโอนาเตปิปุญญาสะปะคิโน ตัสมาดาเดอปติวานจิตโตยถาดินังมหาปลังปุญญานิปาโรกัสมิงปาติทาหุนติปานินันติภวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเรวตาสัมบบุตตารุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเรวตาสัมบธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักันตุสัมบเรวตาสัมบสังฆานุภาเวนัสดาโสติภ วันตุเต ตามลูกๆไป ไปเช็คดูกันเมื่อวานนี้ก็คนเข้ามา